ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของพ่อสวัสดิ์ต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันจันทร์นะพี่น้องวันจันทร์ที่หกมกราคมหกแปด ลาวพัฒนาออก สองศูนย์สี่ หกศูนย์เก้า ครับเลขล่างก็ออกสี่หกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับของพ่อสวัสดิ์งวดที่ผ่านมากันหลุดได้พี่น้องเนอะ นี่ครับ วันจันทร์ที่หกมกราคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาพ่อสวัสดิ์ บนล่างวิ่งลูดห้ากับสองเน้นที่สองพี่น้อง ครับห้ากับบ่มาสองกับบ่มาเนาะพี่น้องเนาะ แต่เลขไม่มาด้วยกันนะพี่น้องเนอะ ครับเลขไม่มาด้วยกันหกเจ็ด หนึ่งสอง ก็ถือว่าผ่านเนาะพี่น้องเนาะ ครับหลายงวดแล้วพี่น้องผ่านมาเนี่ย บ่มานำกันนี่เลย นะครับ เอามื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่อเพิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะ กับลาวพัฒนาพ่อสวัสดิ์นะครับ ครับ ครับลาวพัฒนาพ่อสวัสดิ์ ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง ครับบนล่างวิ่งลูดสี่กับเก้า เน้นที่เก้าพี่น้อง ครับเอาเบิ่งปอบมันจับคู่ได้พี่น้องเด้อ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่เจ็ด สี่เก้านะครับ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าหก เก้าเจ็ดนะครับ ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้อง ครับเน้นสี่หาง นะครับ ครับเลขไม่มาด้วยกันพี่น้อง โอ้ตะวันบนเน้นแต่แม่สี่เก่าเนาะมี สาม สี่ แปด เก้า นี่คือเลขบ่มานำกันพี่น้อง ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ อ้าวพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อลาวพัฒนาพ่อสวัสดิ์นะพี่น้องเนาะ ครับเน้นเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าหกเก้าเจ็ดเลขไม่มาด้วยกันสามสี่แปดเก้าพี่น้อง เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อสวัสดิ์เนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าคอยแตกปังๆครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้สุขๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะ ทางช่องตะวันพาโชค Channel เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้องขอให้ทุกคนสุขๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับพบกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม